มาหรอยจังหู้พุงกางกับฝีมือแม่กันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงส้มปลาหมอพรกใส่เนื้อขนุนกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าได้ลองเมนูนี้หรอยติดใจกันเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ ตามแม่แอนเข้าไปในครัวกันเลย ปลาหมอพรกตัวเติบๆ ฝีมือพ่อโรตกมาเองกับมือเลยค่ะ
หมอช้างเหยียบหรือหมอพรก
ปลาหมอพรกนี่เรียกได้หลายชื่อเลยค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆ เรียกว่าปลาอะไรกันบ้างคะ ที่ชุมพรจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาหมอพรกค่ะเพื่อนๆ พอน้ำแกงส้มเดือดแม่ก็ใส่ปลาหมอพรกตัวเติบๆ ลงไปในหม้อเลย แม่บอกว่าปลาหมอพรกจะได้กินก็ต้องตกเองกับมือเท่านั้นค่ะ วันนี้แม่ก็จะใส่เป็นเนื้อขนุนลงไปค่ะเพื่อนๆ แม่บอกว่าเนื้อขนุนให้เลือกใช้เนื้อขนุนที่สุกแค่ 50% เพื่อนๆ เคยใช้เนื้อขนุนแบบนี้เอามาทำแกงส้มกันไหมคะ เนื้อขนุนแบบนี้พอเขาสุกในน้ำแกง น้ำแกงจะซึมเข้าน้ำเข้าเนื้อ บอกเลยว่าเข้ากันหรอยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ แม่ก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกความเปรี้ยวตามชอบ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆ ก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลย นาทีนี้บอกเลยว่ากลิ่นแกงส้มมันหอมยั่วน้ำลายมากๆ เลยค่ะ ปลาสดๆ ตกมาเองแล้วก็เอามาแกงเลยแบบนี้นะคะ เนื้อปลาหวานมันหรอยมากๆ เพื่อนๆ คนไหนไม่เคยลองนำเนื้อขนุนมาแกงส้มนี่แอนแนะนำเลยค่ะ แกงส้มก็ต้องมีของทอดเอามาแกล้มคู่กันถึงจะเข้ากันค่ะ แม่ก็ทอดปลาโทงฝีมือตกมาเองกับมือเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปลาโทงนี่ก็เคล้าเกลือทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วก็เอามาทอดได้เลย ปลาไม่ว่าจะชนิดไหนนะคะ ถ้าได้มาสดๆ เอามาทำเมนูไหนก็หรอยจริงๆ ค่ะเพื่อนๆ ปลาโทงทอดแบบนี้นะคะ เอาไปแกล้มกับแกงส้มว่าเข้ากันหรอยสุดๆ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆ มาหรอยจังหู้พุงกางด้วยกันค่ะ